โอ้นี่ครับอ่า มีของอร่อยมาให้กินกัน อร่อยตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเลยครับในวันนี้ นี่นี่นี่ขนุนครับ หอมฉุยนะครับนี่นี่หอมนิ่มเลยครับนี่ นี่ขนุนที่โนนที่ ที่สวนสมุยบ้านตะเกตตรงด้านโน้นครับตรงข้างอู่ตรงโน้น ตรงด้านหลังบ้านครับ อยู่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 โน่นตรงที่อู่จอดรถครับ ตรงโน้นครับ โน่น ครับอยู่ตรงโน้นครับ โน่นโน่นต้นเห็นต้นเห็นต้นเนี่ย ต้นอยู่ตรงโน้นโอ้โห แจ๋วเลยฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปไปไปดูเนื้อกันว่าเป็นยังไงนะ เราก็ดู โอ้นี่ นี่ครับ ดูเนื้อกันนะ จะพาดูเนื้อหน่อย นี่เตรียมมีดเตรียมอะไรมาแล้วครับเรียบร้อยครับนี่ นี่มาชมกันดู โอ้ดีครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ เดี๋ยวชมกันดู เดี๋ยวชมดูว่าเป็นยังไงนะ นะ อ่า อ่ามามา สับลงไปแล้ว โอ้โห นี่ครับนี่ครับ โอ้ เนื้อยังไม่ค่อยนั้นเนี่ยไม่เหลืองเลย นะยังไม่สุกจัดครับ ยังไม่สุกจัด โอ้โห นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ตัดมาก่อนแล้วตัดมาก่อนครับ โอ้โห ไม่ได้เลยนะ นะ นี่ครับ นี่ครับขนุนขนุนขนุน ขนุนไอ้ ขนุนเนื้อแข็งครับเนี่ย นี่ โอ้ กลายเป็นขนุนอ่อนนะ หอมนะแต่หอมมากเลย หอมครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดัดตูนก่อนนะ นะว่ากินได้ไหมลองดูนะโอ้เจ๋วเลย นี่ครับนี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราลอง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 ตัดดูก่อน กินได้ไหมลองดูครับนะ